ครับพี่น้องทหารผ่านศึก นอกประจำการ บัตรชั้นที่สองชั้นที่สาม และบัตรชั้นที่สี่ ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ด้วยความเป็นห่วง ว่าทุกท่าน มาไกล แล้วก็ ด้วยความลำบาก ทราบว่า ได้ควักเงิน เสียค่ารถค่าน้ำมันกันมาเอง แล้ววันนี้ก็แดดร้อน ก็เลยขออนุญาต มาก่อนกำหนด ผม เรียนอย่างนี้ครับ นับตั้งแต่ผมเข้าเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ทราบปัญหาและความต้องการของพวกเราทุกท่านว่า ทุกท่าน การยังชีพ ยังลำบาก อยู่ในสถานะที่ คุณภาพชีวิตยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเท่าที่ควร แล้วท่านก็อยากได้รับสวัสดิการเพิ่ม ในหลายด้านด้านหนึ่งก็คือชัดเจนก็คือเรื่อง ต้องการอยากได้เงินพดุงเกียรติ ตั้งแต่ผมทราบเรื่องนี้ผมก็ได้คิด แล้วก็เรียนกับ ทางผู้บัญชาตลอด มีข้อสรุป อยู่อย่างนี้ครับ ประการแรกเลย ทางกระทรวง และรัฐบาล รวมทั้งผม ได้ตระหนัก ถึง คุณความดีของทหารผ่านศึก ที่มีต่อประเทศชาติ ต่อประชาชน ต่อกระทรวง อันนี้มีความตระหนักแล้วก็สำนึกในบุญคุณของพี่น้องทหารผ่านศึก ตลอดด้วยความจริงใจ เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ได้ทราบดีว่าการดูแลทุกท่าน แม้จะทำมาดีที่สุดที่ผ่านมาแต่ก็ยังเชื่อว่า ยังไม่สามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่เราพอใจ ประการที่สาม การที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตยกระดับ เราเห็นด้วย กระทรวงเห็นด้วย และผู้นำรัฐบาลก็เห็นด้วย ไม่มีใครขัดข้องหรือเห็นต่างว่า พอแล้วดีแล้วไม่ต้องไปยกระดับขึ้นมาอีกไม่มี ทุกคนเห็นตรงกันว่าต้องยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้น รายได้ก็ควรจะมีสูงขึ้น อันนี้ข้อที่สามที่เห็นตรงกัน ทีนี้ก็มาข้อที่สี่ ทุกท่านก็ได้แสวงหาแนวทาง แล้วก็ได้สรุปมาว่า ช่องทางที่ทุกท่านเลือกพวกเราเลือก ก็เลือกที่จะเสนอกฎหมาย เงินพดุงเกียรติ โดยก็ กำหนดเบื้องต้นคร่าวๆว่า ท่านละ สามพัน บาท อันนี้ ก็ได้รับทราบแล้วได้เห็นร่างกฎหมายแล้วท่านยื่นแล้ว ผมก็ได้พบกับทุกท่าน หลายรอบแล้ว อันนี้ก็รับทราบ ทีนี้เมื่อท่านเสนอแล้วเนี่ย กฎหมายที่ท่านเสนอก็เข้าสู่กระบวนการ ในการที่พิจารณาก็อย่างที่บอกว่า เนื่องจากมันเป็นกฎหมายการเงิน ต้องได้รับความเห็นชอบจากพระท่านนายกรัฐมนตรี เห็นชอบจึงจะเข้าสภาได้ ซึ่งก็ที่ผ่านมาท่านก็คงทราบกระบวนการนี้ดีว่า ในรัฐบาลที่ผ่านมาท่านก็ พยายามที่จะผลักดันแล้วมันก็มาสะดุดหยุดลงที่ขั้นตอนนี้ พอมาถึงรัฐบาลนี้เนี่ยผมก็ได้ติดตามอยู่ ติดตามไปทีนี้
นักข่าวมันจะต้องอยากอะไรกัน
ก็เป็นขั้นตอนขอความเห็น
ใช่โดนยิงนักข่าวมันจะต้องอยากอะไรครับ
การจะออกกฎหมายท่านนายกรัฐมนตรี ในเรื่องของการเงินต้องฟังความเห็นจาก
ใช่โดนยิงนั่งอยู่ต้นไม้
หลายหน่วยงานเป็นต้นว่าหน่วยงานหลักเลยก็คือกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ แล้วก็ต้องดูเทียบเคียงกับต้องถามกอพอ ดูเทียบกับข้าราชการอื่นและบำนาญอื่นหรือแม้กระทั่งอสมที่ที่ทุกท่านเปรียบเทียบ นายกรัฐมนตรีก็ฟังความเห็นมาทุกหน่วยงาน ก็เรียนตรงๆเลยว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็ตอบมา ลักษณะตอบมาก็คือว่า มีปัญหาเรื่องการเงินการคลังที่จะไม่ที่สนองตอบไม่ได้ตามนั้น แต่ถ้าจะสนองตอบได้ ก็จะเป็นการพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า ควรจะเป็นยอดเงินเท่าไหร่ และ แต่ละชั้น ควรจะเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ควรจะ จำแนกให้ตรงกับกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเดือดร้อนอย่างไรอันนี้คือ แนวทางที่ทาง หน่วยงานต่างๆเสนอแนะมา ผมเองก็ได้ ปรึกษากับท่านผอ.ท่านผู้อำนวยการท่านพลเอกเดชนิธิ ตลอดว่า เราจะปรับยังไง ให้มันเป็นไปได้ ตามความเห็นหรือตาม ข้อเสนอของหน่วยงานที่เขาเสนอรัฐบาลมา ผมก็ได้ให้ท่านผอ.ท่านพลเอกเดชนิธิ ลองไปทำ สูตรใหม่มา สูตรที่มันจะเป็นไปได้ ลองทำมาท่านก็ได้บอกกับผมว่าท่านก็เดินทางไปฟังความเห็นกับทุกท่าน แล้วท่านก็เสนอสูตรผมมาแล้ว เสนอ สักพักแล้วล่ะนานแล้วล่ะน่าจะประมาณเดือนแล้วประมาณเดือนเดือนกว่าท่านเดชนิธิเสนอมา ทีนี้ ล่าสุดก็มีของพวกเราอีกกลุ่มหนึ่งเสนอมาล่าสุดรู้สึกจะเป็นสองสามวันมานี่แหละเสนอมาที่ผม ผมก็ได้ดูสูตร ผมก็ได้เรียนกับคณะรัฐมนตรีบางท่านหลายท่านที่ รับทราบเรื่องนี้ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า เราจะหาทางออกยังไงดี ก็ ทาง หน่วยงานกฎหมายของรัฐบาลอย่างกฤษฎีกา เขาก็แนะนำว่า ถ้า รัฐบาลหรือกระทรวงกลาโหมจะช่วย ไม่มีความจำเป็นต้องออกเป็นกฎหมายก็ได้ ไม่ต้องผ่านสภา จะเร็วที่สุดก็คือกระทรวงสามารถออกเป็นระเบียบ ระเบียบว่าด้วยเงินผดุงเกียรติได้เลย ออกได้เลยแล้วก็เร็ว เพราะฉะนั้น เรื่องของการที่จะหา หลักประกันเนี่ย แม้ไม่ใช่กฎหมาย กฎหมายไม่ได้เข้าสภา ก็ไม่ใช่ทางตัน ยังมีทางที่เร็วกว่าลัดกว่าก็คือระเบียบว่าด้วยเงินผดุงเกียรติ ผมก็สนใจตัวหลังอยู่ เพราะว่าถ้าเข้าสภาแล้วก็จะมากถ้อยมากความอยู่จะ คุมยาก คอนโทรลยาก หลอมความคิดกันยาก พรรคร่วมรัฐบาลก็ หลายพรรคก็ไม่รู้พรรคไหนจะคิดยังไง แต่ถ้าเป็นระเบียบ แล้วเนี่ย ก็กระทรวงกลาโหมทำเองได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่เพียงว่า เราก็มาดูตัวเลข กันให้ได้ข้อสรุปที่เป็นไปได้ ผมก็จะหารือกับทางกระทรวงการคลังสำนักงบเสร็จแล้วก็ เสนอหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีว่า สูตรไหนจะมีความเป็นไปได้ สูตรไหนเหมาะกับสถานการณ์การเงินการคลังของประเทศ ก็จะรีบนำเสนอ ซึ่งณวันนี้เนี่ยเรื่องเงินแม้แต่เรื่องเงินเอง ทางกระทรวงการคลังบอกว่ามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ ผมเองก็ได้คุยกับท่านผอ.เดี๋ยวนี้ก็คุยกันว่า เรามีทางหาเงินทางอื่นไหม คิดกันก็พอมีทางหาเงินอยู่ ที่ไม่ต้องเป็นภาระงบประมาณของรัฐหรือไม่ใช่ใช้กับเงินกระทรวงการคลัง เราก็มีทางของเราอยู่ นี่ก็คิดกันไว้ กันอยู่ว่าจะมีทางออก เพราะฉะนั้น วันนี้ เรื่องพรบ ที่เรายื่น ผมเองก็ เพิ่งทราบไม่นานแต่ว่ายังไม่ confirm ยังไม่ยืนยันว่าที่บอกว่า ท่านนายกไม่เห็นชอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปขอดูอีกทีว่าจริงหรือไม่ แต่ว่า แม้สมมุติว่าท่านไม่เห็นชอบจริง นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่สองที่ผมบอกกับพวกเราเมื่อสักครู่นี้แหละว่าเราก็ออกเป็นระเบียบ มาดูสูตรมาดูตัวเลขกันเท่านั้น เพราะนั้นนี่ส่วนที่หนึ่งที่กราบเรียนทุกท่านว่าจากนี้เป็นต้นไป นะครับก็จะเอาปัญหาข้อนี้ของทุกท่าน ความต้องการของทุกท่าน มาขบคิดทำงานกันไปด้วยกันกับทั้งท่านผอ.แล้วก็จากเครือข่ายหลายๆเครือข่ายเพื่อที่จะพยายามผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับ นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็มีข้อเสนอหนึ่ง ว่าเพื่อเป็นการ เชิดชูเกียรติให้สมเกียรติของพวกเรา ก็อยากจะมี วันทหารผ่านศึก ซึ่งที่จริงก็มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ใช่เป็นวันหยุดราชการหรือเป็นวันที่จะทำให้คนทั้งประเทศได้ตระหนัก ได้ ตอกย้ำความทรงจำประชาชน สังคม เพราะนั้นวันมันมีแต่ทำยังไงจะผลักดันให้เป็นวันที่คนทั้งประเทศต้องรู้เรื่องนี้เช่นหยุดราชการ หรือต้อง ทำอะไรซึ่งเป็นเชิงสัญลักษณ์ให้คำนึงนึกถึงพวกเรา อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผลักดันได้ โดยไม่ยากผมก็จะรับเรื่องนี้ผลักดันเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ งบประมาณถูกไหมครับก็เป็นเรื่องที่จะต้อง ไปคำนึงว่ามันไปชนกับวันไหนไหมมันไปตรงกับวันอื่นวันใดหรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าอันหลังนี่น่าจะรับกำหนดได้ครับจึงขออนุญาตเรียนพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านให้เป็นที่ทราบ นะครับก็ มาวันนี้ก็ต้องขอ ขออภัยหน่อยที่กระทรวงอาจจะดูแลได้ไม่ดีพอ เพราะว่าตอนแรก ประมาณการว่าน่าจะสี่ห้าพัน ถ้าสี่ห้าพันแล้วหอประชุมที่เตรียมไว้นี่ ก็น่าจะรับไม่ได้ ก็เลยคิดว่าตรงนี้ พอตรงนี้ก็คุยกับผอ.อยู่เหมือนกัน ท่านผอ.ก็บอกว่า ได้มาถึงขั้นนี้แล้วไม่กลัวแดดกลัวฝน ขอแต่ว่าท่านรัฐมนตรีได้ลงไปพูดคุย แล้วก็ ให้ข้อมูลให้ความจริงกับพวกเรา ก็เลยขออภัยในการต้อนรับ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่เดินทางมาจากทางไกลกลับบ้านก็ให้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้ ทุกท่านได้ มีความเจริญ แม้ สิ่งที่ได้จากรัฐจะยังไม่เป็นที่พอใจ หากไปทำธุรกิจหรือทำอาชีพใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ได้เจริญนะครับทั้งตัวท่านและครอบครัวให้มีสุขภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป นะครับถ้าหากว่าจะมีอะไรเสนอแนะแลกเปลี่ยนอีกก็ยินดีที่อยู่ด้วยกับทุกท่านในชั้นนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
คุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย อนาคตต้องมีประเทศไทย ยอมให้ ได้มาทำลาย ถ้าล้างโคตรก็ไม่หวั่น มัน หนีหาย สู้ที่นี่ จนตาย ถึงคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้อง
รักษา
อะไรจะเป็นเราสู้
สัก ไทย เชิดชู
เราสู้ จนก้าวเดียว
เดียว เอามานูและตีลังกา โอพระภูมิบาลคุณพระใหญ่ดี เอบรมชากิน พระสยามมิน พระยุทธยิ่งยง เย็นศิลาพระพระบริบาล คุณพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสถิตดัง ความวรหฤทัย ลูกจะถวายใจ ไทยโย โยไทยโยไทยโย
ไม่ไม่มีให้สักถาม
ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ได้สองข้อเลยไง
ก็ไผ่เหรอ
ได้ว่าเขาจะเปลี่ยนข้อมูลจากไม่ต้องขอจากรัฐบาลละให้กระทรวงกลาโหมออกเป็นกฎกระทรวงทำเลย
ดับเบิลเหรอ ฮะดับเบิล
ข้อแรก